สวัสดีครับ วันนี้ช่างเอ๋ทำได้มาอัปเดตสวนคลังอาหารปลอดสารพิษช่างเอ๋นะครับ ช่างเอ๋จะมาแนะนำพืชที่ทุกคนควรจะมีไว้ เช่น นี่นะครับ ผักสวนครัว รั้วกินได้นะครับ ซึ่งปลูกยังไงก็ได้กินหมด เขาจะชอบน้ำหน่อยครับ คือผักไชยาหรือผักผงชูรสนะครับ หน้าตาก็จะเหมือนกับ ใบมะละกอนะครับ ความสูงก็ประมาณ 2 ถึง 6 เมตรนะครับลักษณะเป็นพุ่มนะครับ ปลูกง่าย ครับ ปลูกง่ายครับ มีช่างเอปลูกได้ ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ ก็วิธีการขยายพันธุ์ก็ง่าย ๆ ก็เอา กิ่งมันที่แก่ๆหน่อยก็มาเสียบ เขาจะชอบน้ำนะครับ มีช่างเอก็ เด็ดใบหักใบยอดอะไรเอาไปต้มนะครับ ต้มให้สุกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่สุกก็จะมีพิษนะครับ ซึ่งคุณค่าทางอาหารมีเยอะนะครับสำหรับ ผักผงชูรสนะครับ หรือไชยานะครับ เป็นอาหารของปลาก็ได้นะครับ ประโยชน์มากมายนะครับ เป็นผักฤทธิ์เย็นนะครับ เป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะครับ มี ฤทธิ์หลายอย่างครับ มีสรรพคุณหลายอย่าง ที่เช่นช่วยต้านพยาธิ หรือจุลินทรีย์ต่างๆต้านอาการอักเสบป้องกันเลือดและหัวใจ ลดและควบคุมระดับน้ำตาลไขมัน เป็นยาระบาย ช่วยย่อยอาหารขับปัสสาวะ เพิ่มการไหลเวียนของเลือดบำรุงสายตารักษาหอบหืด ป้องกันการไอจาม ป้องกันการติดเชื้อ ในปอดรักษาข้ออักเสบเป็นแคลเซียมในกระดูก เพิ่มแคลเซียมในกระดูกนะครับ รักษากระดูกพรุนลดอาการอักเสบในเลือด ป้องกันโลหิตจางและอีกมากมายนะครับ เห็นไหมครับสรรพคุณครับ เป็นพืชอายุยืนนะครับ ขยายพันธุ์ง่ายนะครับ แทนที่เราจะปลูกกะหล่ำ หัวละพาหรือผักอะไรนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมี เป็นผักสีเขียวก็มีเบต้าแคโรทีนสูง ก็จะมีแคลเซียมมีวิตามินซีโออีกต่างๆ นานานะครับ ในตัวเดียวกันนะครับสรรพคุณเยอะ วิธีการต้มหรือนึ่งนะครับ ต้มนี่เราต้องใช้ภาชนะที่เป็นสแตนเลสนะครับ ถ้าเป็นอลูมิเนียมนี่เขาจะให้พิษออกมานะครับ ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็น หม้อต้มที่เป็นสแตนเลสนี่จะดีนะครับ ส่วนนึ่งก็ไม่มีปัญหาครับ ควรทำให้สุกนะครับ กินได้ทั้งยอดจนถึงลำต้นนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ เหมือนผักทั่วไปพื้นบ้านนะครับ ผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ ปลอดสารพิษด้วยไม่ต้องไปง้อนะครับ ปุ๋ยต่างๆนะครับ ปลูกนี่ช่างเอ๋ปลูกใต้ เนี่ยปลูกใต้แท้งน้ำนะครับ เวลาเรา ล้างมือล้างอะไรจากการเกษตรนะครับ น้ำก็จะไหลเข้ามา ช่างเอก็เอาไป เลี้ยงปลาได้ด้วยครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ให้ไก่กินได้หมดเลย ผักมีประโยชน์มากมายเลยครับเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นผักฝรั่งผักอะไรนะครับ ผักไชยา ผัก ผงชูรสนะครับ วันนี้ช่างเอก็มาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่ง ไม่น่าเชื่อว่าสรรพคุณเขาจะเยอะขนาดนี้นะครับเป็นเพื่อนชาว YouTube ยังไงช่างเอจะมาอัปเดตให้ เพื่อนสมาชิกชาว YouTube ฟังนะครับว่า ผักต่างๆในคลังอาหารของช่างเอนะครับ ไม่จำเป็นต้อง มีราคาแพงนะครับ หาเก็บได้ทั่วไป บางครั้งบางคนนี่เพื่อนๆก็ไม่รู้จักเลยผักไชยาหรือผักผงชูรสนะครับวันนี้ช่างเอก็ จะมาแนะนำ ให้เพื่อนเพื่อนฟังนี่แหละครับ ซึ่งมีสรรพคุณเยอะตามที่เอกล่าวมานะครับ วันนี้ช่างเอก็ขอ จบคลิปนะครับ เสนอเล็กๆน้อยๆทุกวันทุกวันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ติดตามช่างเอนะครับ พืชสวนครัวรั้วกินได้ คลังอาหารส่วนตัว สวัสดีครับ